สกุชชี่เลยว้าวน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนิ่มมากนุ่มมาก
พามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะอุ๊ยเห็นอะไรไหม <laughs> วันนี้นะคะในช่วง Papapha DIY นะคะเราจะมาสอนทำชั้นวางของกันค่ะเราทำทั้งหมดสองแบบนะคะมีอันเล็กอันใหญ่นะคะนี่อันนี้นะคะกล่องนะที่เราจะเอามาทำโอ้ จะเอามาทำโอ้ มีอะไรออก มีอะไรออกมาจากกล่องด้วยค่ะน้องๆนี่เลยนะคะเราจะใช้กล่องเป็นทรงยาวๆแบบนี้เนาะเราก็หาให้มันแบบว่าไม่ลึกมากนะคะก่อนที่เราจะไปทำอันแรกกันนะคะกดไลค์ Papapha รัวๆแล้วตามไปดูกันเลยนี่นะคะขั้นตอนแรกนะให้เรากรีดค่ะด้านในเห็นปะตรงเนี้ยกรีดออกข้างล่างนี่กรีดทิ้งไปเลยนะคะส่วนตรงนี้เราจะเหลือไว้นิดนึงค่ะเพื่อความสวยงามนะคะเราใช้คัตเตอร์กรีดนะคะหรือว่ากรรไกรตัดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะใช้กระดาษนะคะกระดาษสีนะพี่พาใช้เป็นสีฟ้าอ่อนๆแล้วกันนะคะมาห่ออีกทีเนาะ นี่มีคนเข้าไปแล้วค่ะทุกคน เป็นบ้านของหนูเหรอ รับรองนะแมวต้องเข้าไปก่อนใครแน่เลยค่ะทุกคนดูอ่ะยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยแหม ถ้าเราซื้อที่ศึกษาพันธ์นะมันก็จะราคาถูกค่ะหมดนี่ห้าสิบบาทเองนะ เราจะทำการห่อเนาะรอบที่แล้ว Papapha บอกว่าให้ใส่น้ำเยอะๆซึ่งมันไม่ work เลย ก็จะผสมกาวเนาะใช้กาวลาเท็กซ์นะคะอย่าใช้กาวกาวน้ำใสไม่ได้นะต้องกาวลาเท็กซ์เท่านั้นค่ะ จะใส่ไปประมาณสักครึ่งกระปุกเพราะเราจะใช้เยอะนะพยายามใช้กระปุกที่มันมีฝาปิดเนาะครั้งหน้าเราจะได้เอามาใช้ได้อีกค่ะ เราจะใส่แค่พอท่วมก็พอ คร่าวๆประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะแล้วไล่หนึ่งช้อนโต๊ะลองคนดูก่อน กาวกับน้ำเข้ากัน โอเคค่ะตอนนี้นะคะน้องๆกาวต้องเป็นเบอร์นี้นะคะห้ามใส่น้ำเยอะนะโอเคเราก็จะไปหาแผ่นมาสองแผ่นนะคะเราวัดเนาะกล่องของเราไม่เท่ากันใช่ไหมคะวัดให้มันเข้าไปได้แบบนี้ค่ะนี่เผื่อไว้นิดหน่อยหลวมๆอย่างนี้นิดหน่อยได้นะเพราะเราต้องห่ออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเราจะใช้ทั้งหมดสองแผ่นเห็นไหมพอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมเราก็ทำเป็นกล่องกระดาษที่แบบโอ้มีของใส่เวอร์วังแก เราก็ทำการห่อทั้งหมดเลยนะคะก็ ทำเหมือนเขาไหมแบบนี้ค่ะแล้วก็เสร็จเลยค่ะ จบนะ คิดได้ยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆห่อค่ะห่อทีละเวิ้งนะคะ ทากาวแล้วก็ห่อไปจ้า นี่นะเราก็ใช้กาวนะคะด้านบนเลยเพื่อไม่ให้เขาเป็นรอย เห็นว่ากาวหนามากก็ไม่ได้นะคะเจ๊พา แต่มันจะติดดีมากเลยนะเพราะว่าถ้ามันมีน้ำน้อยๆเนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะติดเลยค่ะน้องๆดูเฮ้ยสนุก สนุกมากเอาไปก่อนเวิร์กหนึ่ง ทาดานี่ค่ะทุกคนนี่พี่พาไปพันมาหมดแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าพันไหมพี่พาแล้วเราก็เพิ่งค้นพบว่าเราใช้กาวสองหน้าก็ได้แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างมีราคาแพงเนาะเราก็สามารถที่จะทำให้กาวสองหน้าแต่มันจะเรียบกว่าเฮ้ยทุกคนมันจะเรียบกว่า ด้านในเนี่ยใช้กาวสองหน้าเห็นปะมันจะไม่มีรอยอ่ะมันจะไม่มีรอยกุกกุกกักกักอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้กาวเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรอยเห็นปะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะมาถึงขั้นตอนการเข้าไปค่ะเข้าไป อันนี้เราต้องทำให้เขาหลวมนิดนึงนะเพราะพี่พาลองใส่แล้วเวลาปิดอ่ะมันจะปิดแล้วมันจะเด้งนิดนึงเห็นปะ ต้องตัดนิดนึงค่ะตรงนี้พอดีมากไม่ได้ต้องเข้าไปอีกนิดนึงก่อน ตัดทิ้งก่อนนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้เราต้องใช้กาวร้อนแล้วนะคะทุกคนต้องใช้กาวร้อนช่วยนะคะ เข้าไปเราต้องช่วยเขากดไว้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะให้มันแบบว่าเข้าไปค่ะนี่ได้แล้วเราได้ชั้นแล้วนะคะตรงนี้เรามีจะงอยค่ะ
เต้าเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอาย
เราควรจะมีที่เปิดค่ะพี่พาเตรียมมาแล้วค่ะนั่นก็คือสกุชชี่สกุชชี่นั่นเองนะคะเป็นมาการองนะคะของพี่แตมนะคะกับของน้องอะไรจำชื่อไม่ได้ สองอันนะคะเป็นสีม่วงกับสีชมพูค่ะน่ารักมากนี่เราจะมาแปะตรงนี้เลยดีไหมสูงหน่อยไหม ประมาณเมนี้นะคะสองอันค่ะใช้กาวร้อนแปะเนาะ ติดลงไปเลยนะคะ นี่ เท่ากันไหมเนี่ย โอ้ยนิ่มอ่ะนิ่มมากเลยทุกคนดู เสร็จแล้วทาดาในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะนี่เลยเปิดอย่างนี้ทาดาเห็นไหม ได้ชั้นใส่สกุชชี่สกุชชี่เลยว้าวน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนิ่มมากนุ่มมากนุ่มมากถ้ายังไงเราจะไปทำชั้นต่อไปกันเลยตอนต่อไปนะคะเราก็ใช้ลังกระดาษดูแมวแมวคุยนะคะนี่นะคะแผ่นกระดาษ ที่เป็นจากลังพูดว่าไงเดียตัดแผ่นลังมานะคะแผ่นอย่างนี้เลยแล้วเราก็วัดตามขนาดที่เราต้องการนั่นก็คือนี่เลยกระมังนะคะ นี่ตามแบบเนาะวาดกลางอย่างนี้ และเราก็ทำตามตัดตามแบบออกมาเลยค่ะ ได้ตามแบบแบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใช้แกนกระดาษค่ะน้องๆเนี่ยค่ะเราก็ใช้แกนกระดาษนะคะมาวัดตรงกลางนะคะนี่กลางที่สุดนะคะพอเราวัดตรงกลางเสร็จใช่ไหมเราก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะวัด วัดความสูงของแกนขึ้นมาเห็นไหมคะนี่ ให้มันได้ระนาบเราจะใช้อย่างนี้ทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ เห็นไหมให้มันแบบความสูงให้มันเท่ากันกับแกนเนี่ยค่ะ สี่แผ่น สี่แผ่นแบบนี้แล้วนะคะพักไว้ก่อนค่ะ เราก็ วัดกระดาษนะคะให้ได้ระนาบนี้ค่ะเพราะเราจะมาโค้งใส่เห็นไหมกระดาษที่พามันสั้นอ่ะมันไปไม่ถึงเราก็เอาตัวเสริมมาช่วยแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดแบบนี้เนาะเราก็ทำการห่อเลยครั้งนี้พี่พาจะห่อเป็นคิตตี้สีแดงนะคะนี่ กระดาษห่อของขวัญคิตตี้สีแดงค่ะน้องๆถ้ายังไงเราจะไปเริ่มห่อกันเลยสามารถใช้นี่นะคะกาวลาเท็กซ์ผสมน้ำหรือจะเป็นกาวสองหน้าก็ได้นะคะแปะเขานะคะทั้งหมดเลยนี่ทาด้านี่นะคะเราไปห่อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างสร้างรักกันนะคะก่อนอื่นนะเราต้องพยายามเอาตรงนี้ให้มันกลางๆโดยการใช้ดินทรงดินสอนะขีดก่อนนะเพื่อที่จะแบบว่ามั่นคงนะคะเราควรจะใช้กาวร้อนนะคะใส่ลงไปเลย กาวร้อนเจ๊ร้อนมากเลยค่ะติดไว้นานแล้ว เสียบลงไป ชึบ โอเคเห็นปะ เราก็จะติดให้ครบทั้งหมดสี่อันเลยนะคะโอเคค่ะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เป็นสี่มุมแบบนี้เลยเราก็จะใช้ตัวนี้นะทากาวร้อนแล้วก็ประกบข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราสามารถเอาเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะคะตอนนี้นะคะพี่พากำลังคั่งถักไหมผ้ายืดมากๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะมาสอนทำนะถ้าใครอยากเห็นเนาะอันนี้จะเป็นตัวคุมะนะยังไม่ได้มีจมูกตรงนี้เนาะนี่ค่ะไหมผ้ายืดจะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเอาเป็นชั้นเก็บไหมได้แบบนี้เนาะนี่ค่ะ ใส่เยอะๆเลย แล้วก็สามารถจะเอามาใส่แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะนี่น่ารักมากเลยเห็นเปล่าเราได้ทั้งหมดสองชิ้นค่ะไปดูกันเลยค่ะทาดาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทั้งสองชิ้นเลยนะน้องๆจะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะคะเครื่องเขียนหรือว่าของเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาได้หมดเลยนะก็ปาปาภาจะมาสอนทำ DIY อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะว่าอยากให้สอนทำอะไรอีกนะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาปาภาด้วยคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ